โอเค
พี่ปอน
คือถ้าร้องทั้งฮุก
ให้ลาย
ทั้งหมดตายแน่
ได้ครับผลักมาเลย
ต้องเต้นนี่
ก้อนผลัก
เต้นมันยากตรงเต้นอะไร
feel ละมันคือ feel เลย
พี่ปุ๋ยพี่ปอนร้องกระชับกว่านี้ อยู่ๆก็เลย ชัด
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม
สูงมาก สูงสูง
โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่ง
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมาหากัน
รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
โอเคนะครับนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันมาตั้งนาน
โอเคนะครับนะครับออกมาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาก็อยากเจอ
โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ให้ดูอีกทีแล้วไงแท็กเสียง
มันไม่ค่อยมีแรง
ใช่มันต้องแรง เอ้ยเอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจ มันต้องแบบเท่ๆ
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอซึ้งใจ
โอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมาเรียกใช่ป่ะ
มันเลี้ยวแล
character ตัวเองออกมานะ ว่าเป็นยังไงเอา
ในอันไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยากจะเจอซึ้งใจโอ้ยฉันหนาวจะตายค่ะเธอมันเลี้ยวแลในอัน
จริงๆโอ้ยฉันเหงาจะตายว่ะ
โอ้ยฉันหนาวจะ
หนาวจะตาย
หนาวหรือเหงาจะตาย
หนาวจะตาย
หนาวเหรอ
เธอมันเลี้ยว
โอ้ยฉันหนาวจะตายเหรอ น่าจะเหงาอ่ะ
มันเลี้ยวแล
ไปเดี๋ยวฟัง
น่าจะเหงาอ่ะ
โอ้ยฉันเหงาจะตายค่ะเธอมันเลี้ยวแล
เออลืมไปแล้วนะไอ้คำเนี้ย ใช่เคยมีประเด็นอยู่
โอ้ยคิดถึง
โอ้ยคิดถึงคิดถึงโอ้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 ย
สองสาวนั้นร้องไม่ไหวเราก็อาจจะร้องด้วยกันไปเลย เพราะครูแค่เป็นห่วงว่าเขาจะไหวกันไหมไงแต่หนูว่าไหวอยู่แล้วล่ะ เป็นบวก
ก็ลองสิจ้านะจ้าคีย์นี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ก็ลองสิจ้านะจ้าถ้ามีปัญหา ก็ลองสิ มันจะไปยากอะไร
จะไปยากอะไร
จะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครที่นี้ ก็ลองสิจ้านะจ๊ะจะถ้ามีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์สักที รักกันเลยพี่ไม่เคยอ้อมค้อมก็น้องต้องมาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวถ้าหนู
เดี๋ยวน้องก็จะรู้
ถ้าหนู หลบมันจะ
ไม่เป็นไรลองลองสิ น้องก็มาใกล้
ก็น้องก็มาใกล้ๆสักที เดี๋ยวน้องก็จะรู้มันจะลง
ๆแต่ feel มันก็จะ feel มันก็จะไม่ใช่
ใช่ค่ะมันก็จะ drop ลง ก็น้องก็มาใกล้ๆสักทีเดี๋ยวน้องก็จะรู้
มันไม่ยากคำนั้นนะไม่ยาก
เดี๋ยวน้องก็จะรู้
มันแค่โน้ตเดียว เดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเว้ยนะ ขออีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ แต่ถ้าต่ำต่ำไปหนูลงหนูว่าเสียงไม่
ไม่ work มันจมแล้วคือเพลงนี้มันคือท่อนสูงมันไม่ได้โผล่ตลอดอะมันนิดนึงแล้วก็ลงแค่นั้นเอง ไล่พวกนั้นไปห้องนู้นนะ
เฮ้ย
อาถานนั้นเนี่ยเดี๋ยว มันตกเยอะไหมอ่ะ มันปล่อยๆนิดเดียวอ่ะแต่ว่าเราไม่มีร่มใช่ป่ะ อย่านะ ห้องพลาซ่ามีเปียโนป่ะ
This all those fairy tales are full of it.
ดี
One more stupid love song I be sing.
คุณเหมือนขอ attack คำข้างหน้า ชัดๆ เพราะว่าพอมี attack ปุ๊บมันคำมันจะสั้นลงในอัตโนมัติ ถ้าเราร้อง if happy ever after กับ if ever มันจะช่วยเรื่องคำที่มันสั้นและกระชับ มันจะได้ไม่ย้วยไม่ย้วยยืด ถ้าเพลงนี้สัดส่วนเท่าๆกันทั้งหมด มันจะฟังเพราะมาก นะ เหมยลี่ร้องคอรัสได้ไหม
ตรงไหนอะคะ
จะลองดูไหมif happy แต่ว่าเหมยลี่โทนสูงนี่นะ เดี๋ยวคุณปันดูนะ
หนูสูงเหรอคะ
หนูโทนลอยๆไง ของ
นกยุง
If happy อย่างนี้ล่ะ
If happy
happy ever
If happy
happy ever after did exist
If happy ever after did exist.
after did exist จำอันนี้นะ If happy ever after did exist อีกที
If happy ever
after did
<laughs> มันจะไปอะไร
if happy ever ลองดูสนุกสนุก if happy ever after
If happy ever after did exist.
อีกที
If happy ever after did exist.
ดีมาก ลองอันนี้ดู If happy
If happy
ever after did exist, baby it's all wrong ร้องอันนี้แบบปกติ Plans we made for two. If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. มันจะขึ้นแบบนี้นะ I will still be holding you like this.
I will
still be holding you like this. All those fairy tales are full of it.
All those fairy tales are full of it.
One more stupid love song, I'll be sick.
One more stupid love song, I'll
be sick.
Be
sick. ทุกคนเอาเครื่องที่มีอัดได้มาอัด มุกด้วยครูปัญญาให้ลองฝึกประสานดูทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยไปแยกว่าใครจะร้องใส่ตรงไหน เอาร้องให้ได้ทุกคนก่อน แต่ที่สำคัญตอนนี้หายใจไม่ออก
If happy ever after did exist,
I will still be holding you like this. ครูปันร้องให้ฟัง แล้วก็อัดไป
เอายัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอเปิดเพื่อความชัวร์คีย์ก่อนนะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ เนี่ยทำไมมันไม่ไปอะยังไงอ่ะ เราต้องทำยังไง อ๋อเลื่อนมันอย่างนี้
ทำไมไม่ไปอ่ะ ล
ทำไงอะมุก
มันไม่ไปอ่ะมุก
สมมติว่าเราจะเลื่อนมันเงี้ย เราต้องติดอะไร
มันเด้งกลับอ่ะ
เอ๊ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วโถชีวิต
ถึงนี่
โอเคกูมันอัดลายต่ำนี้ให้ก่อนนะ เห็นไหม สมมติว่าเราจะลองนี้ I've wasted my night, you turn out the lights, now I'm paralyzed, still stuck in that time when we call it love, but even the sunset in paradise. หนึ่งลายที่ต้องไปฝึกกันมา เฮ้ฟังให้คุ้นแล้วเดี๋ยวก็จำเอาใช้จำเอา ได้ยินใช่ไหมอันเมื่อกี้นะ โอเค ต่อนะ ได้ไหมจามุก ลองเปิดดิ โอเค นี่ครูเป็นคนโทนโซปราโนเวลาครูปันร้องเสียงต่ำจะไม่เพราะ มันจะยังไงไม่รู้อันอัดอัดอัดยังไงไม่รู้ <laughs> เพราะครูปันอยากได้เสียงต่ำที่มันหนาไงแต่จริงๆแล้วผมนักร้องแค่ I've wasted my night you turn out the light แค่นี้จริงๆนะ อ่ะต่ออันนี้นะจ๊ะ เอาแกะเอาแกะ ประตู ฮ่า นี่นะ